มึงสงสัยไหม เวลาแฮกเกอร์ของจริงแม่งเริ่มโจมตี สิ่งแรกที่โผล่มา มันไม่ได้เหมือนในหนัง ไม่ใช่โค้ดสีเขียวไหล แต่คือ Kali Linux Kali ไม่ใช่ของเล่น มันคือระบบปฏิบัติการสายเจาะระบบที่รวมเครื่องมือกว่า 600 ตัว ตัวอย่างแฮกเกอร์หมวกขาวเวลาทำงาน เขาจะเปิด Nmap ไล่สแกนหาช่องโหว่ของเครื่องในระบบ ต่อด้วย Wireshark ดักจับ traffic ดูว่าข้อมูลมันรั่วตรงไหน บางทีใช้ Hydra เพื่อ brute force ทดสอบรหัสผ่านที่อ่อนแอ แล้วถ้าเจอโอกาสจริง ๆ ก็อาจหยิบ Metasploit เพื่อยิง exploit เข้าไปพิสูจน์ให้เห็นกับตา แต่พวกหมวกดำใช้เพื่อโจมตีจริง ๆ แต่มึงฟังไว้ ใช้เพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่แฮกชาวบ้านมั่วๆ ของพวกนี้แม่งโคตรทรงพลัง แต่ถ้ามึงเอาไปใช้ผิด ติดคุกจริงนะเว้ย สิ่งที่ถูกต้องคือใช้ Kali เพื่อฝึก เรียนรู้และป้องกันระบบ ถ้าอยากรู้ว่าแฮกเกอร์ของจริงเริ่มต้นฝึกยังไง กดติดตามไว้ คลิปหน้ากูเล่าให้ฟัง